ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่อง Enduro สี่ ที Racing สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวใหม่แต่โลโก้เดิม ขวดเหมือนเดิมนะครับ แต่น้ำมันใหม่อ่ะเทเลยนะครับ ทีนี้เขาเปลี่ยนสีแล้วนะครับ จากสีน้ำเงินหรือสีฟ้าถ้าใครเรียกนะครับ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองธรรมชาติ งดผสมสี งดภาวะโลกร้อน งดการตกตะกอนนะครับผมนะแล้วส่วนตรงนี้ก็หอมเหมือนเดิมเฮียดมแล้วนะครับ จัดการหอมเหมือนเดิมคุณภาพดีเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ลดการผสมสีลงไปนะครับผมนะน้องชายนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ใช่ของเทียมไม่ใช่ของปลอมนะครับ คือของแท้เหมือนเดิมแหละนะครับ น้ำมันเครื่อง Enduro นะครับ ซี ที Racing สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ
ของแท้